ครั้งนี้เราเลือกไปพักผ่อนกันที่ลานกางเต็นท์แห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี เป็นลานที่เรียกได้ว่าคือสวรรค์ของชาวแคมป์เลย ราคาดีมากผู้ใหญ่คนละ 100 ส่วนเด็กต่ำกว่า 10 ขวบคือไม่คิดค่าใช้จ่าย แล้วเดินทางไปง่ายด้วยนะ ที่นี่ชื่อว่า 29 แคมป์อยู่ที่ตำบลลาดหญ้าอำเภอเมืองกาญจนบุรีนี่เองค่ะ ที่สำคัญเนี่ยพื้นที่ลานกางเต็นท์ของเขาอยู่ติดริมแม่น้ำแควใหญ่แบบนี้เลย ปกติจากที่ดูรีวิวชาวบ้านมาเนี่ยน้ำในแม่น้ำตรงนี้จะใสมาก ใสจนมองเห็นพื้นทรายข้างล่างเลย แต่ว่าช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่มีฝนตก เลยทำให้มีโอกาสได้เห็นแม่น้ำสองสีที่เกิดจากแม่น้ำแควใหญ่และคลองตะเพินไหลมาบรรจบกัน สวยงามแปลกตาไปอีกแบบเลยเนาะแล้วก็ช่วงเวลาที่น้ำในแม่น้ำแควใหญ่ลดลงเนี่ยก็สามารถลงไปเดินเล่นได้ มีแอ่งตื้นๆให้เด็กๆได้ลงไปเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยด้วย ที่นี่ก็เลยเป็นลานที่กลุ่มครอบครัวที่ชื่นชอบธรรมชาติเนี่ยเลือกจะมาพักผ่อนกันในวันหยุดจริงๆ นอกจากกลุ่มครอบครัวที่มีเด็กแล้วเนี่ยก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่น วัยทำงาน หรือว่าผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมตกปลาเนี่ยก็มาพักผ่อนที่นี่กันเยอะเลย แล้วลานเนี้ยก็ยังอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยนะ แต่ต้องดูแลไม่ให้ไปรบกวนผู้เข้าพักท่านอื่น จากความนิยมของลานแล้วเนี่ยถ้าเลือกที่จะมาพักผ่อนในวันหยุดแบบเรา แนะนำเลยค่ะว่าให้มาเช้าๆเลยนะ ดูสิ นี่ขนาดเรามาถึงประมาณ 11 โมง ตอนแรกก็ชิลคิดว่าตัวเองถึงไวแล้ว เนี่ยเกือบไม่ได้กางเต็นท์เห็นวิวแม่น้ำเลย พื้นที่ริมน้ำเนี่ยเต็มเร็วมากเลยนะ โชคดีที่ยังเหลือติ่งสุดท้ายปลายๆลานให้เราได้กางพอดี ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้แล้วยังไม่เคยมาที่นี่เนี่ยลองหาโอกาสมาพักผ่อนดูนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีเต็นท์เนี่ยทางร้านเขาก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วย แล้วก็เหมือนจะมีเป็นบ้านพักด้วยนะ ถ้าสนใจก็ลองสอบถามไปที่ 29 แคมป์ดูค่ะ